สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามาดูตรงนี้ก่อนครับเดวิด ดี เค อาร์ ครับโอ้โหกลับมาเยือนถิ่นเก่าครับแบบภาคภูมิมากๆเลยครับนี่ครับบรูโน่ก็มอบของที่ระลึกให้ทางด้านของเดวิด เด เค อาร์ เนี่ยนะครับเป็นภาพกับสโมสรเนี่ยครับ Red Devil นะฮะก็เสียงปรบมือกระหึ่มเลยคือทุกคนให้การต้อนรับแบบดีมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเปิดตัวตัวผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็มีทั้งสามรายที่ต้องบอกว่า big name ทั้งหมดนะครับนี่คือเอ็มบวยโมคุนย่าแล้วก็ทางด้านของเซสโก้นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนเนี้ยที่ยืนถ่ายรูปกันเนี่ยแล้วก็เสียงปรบมือกระหึ่มโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือความคาดหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับว่าแมนยูเนี่ยจะ comeback กลับมาได้หรือไม่อ่ะมาดู line up กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับตัวผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็ทดลองระบบแล้วก็ทดลองวิธีการแล้วที่สำคัญทั้งเอ็มโบโมแล้วก็คุนย่าเนี่ยได้ลงสนามนะครับทั้งคู่ลงพร้อมกันเลยอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับรวมไปถึงเมสันเมาท์ด้วยดอกกูคาเซมิโร่บูโน่ดิอาโลเนี่ยนะครับมาหมดอยู่แล้วนะครับพวกนี้ฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังกังวลอยู่ว่าเรื่องของแนวรับเนี่ยเป็นเฮเว่นแม็กควายโยโรใครก็แล้วแต่ที่ลงมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแนวรับเนี่ยมันมีความน่ากังวลน่าเป็นห่วงพอสมควรอยู่นะเออผู้รักษาประตูบายินดีครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวตามดูกันซีซั่นนี้แล้วกันว่าไอ้สิ่งที่กลัวๆมาเนี่ยมันจะดีขึ้นบ้างไหมนะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยมันน่าจะต้องชัวร์กว่านี้นะครับแต่โดยรูปเกมแล้วนะครับในจังหวะของเกมต้องชมเมสันเมาส์เหมือนกันนะในช่วงแรกเนี่ยถึงขนาดที่ว่าผู้บรรยายต่างประเทศเพราะมันถ่ายช่องแมนยูทีวีไงเขาบอกว่าเมสันเมาส์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่มองข้ามไม่ได้คือเขาไล่ให้เขาบี้ให้ตั้งแต่แดนบนนะคือวิ่งกวาดซ้ายกวาดขวาคือขยันน่ะเขาใช้ภาษาอังกฤษว่าแบบเอ่อ press monster press นะฮะคือแบบเหมือนแบบบีบบีบไล่ไล่ไล่สไตล์อังกฤษเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะแต่ว่ารูปเกมของทั้งสองทีมเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเกมอุ่นเครื่องนิดนึงนะครับไม่ได้ใส่เต็มกันทุกดอกนะแต่ก็พยายามเล่นตามรูปแบบของฟุตบอลเนี่ยนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมันจะเปิดแล้วไงเดี๋ยวมันเจ็บเพราะเดี๋ยวมันเจ็บปุ๊บมันก็ไม่เต็มก่อนนะฮะมันก็กังวลกันเหมือนกันนะครับอย่างจังหวะเปิดมาลูกนี้แมนยูก็เกือบโดนก่อนนะครับทางฟิออเรนติน่าขึ้นมาทางด้านขวานะครับพยายามที่จะวางบอลเข้ามา นะแล้วมันติดฉลับนิดนึงอ่ะติดฉลับทางด้านของเฮเว่นนะผมว่าเฮเว่นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเล่นเล่นได้ใช้ได้นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่คือจังหวะแบบจังหวะระดับโลกยังยังไม่ได้มีนะครับคือจังหวะระดับโลกแบบเฮ้ยเจอดักจึ๊บเจอสกัดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะยังต้องใช้ประสบการณ์หน่อยแต่ว่ารูปแบบการเล่นวิธีการเนี่ยมันก็ยืนกันพอไหวอยู่นะครับคือจังหวะนี้ปุ๊บแล้วขึ้นมาหม่งครับโอ้เกือบโดนตั้งแต่ สี่ห้า นาทีแรกนะครับเป็นทางด้านของมอยเซคีนครับขึ้นมาโดดมงก็จะโดนเอาแมนยูคือถ้าสี่นาทีแรกโดนนี่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ยังดีครับสี่นาทีไม่โดนมาโดนตอนแปดนาทีโอ้โห จากจังหวะเตะมุมมาตรงนี้คือฤดูกาลที่แล้วถ้าใครตามแมนยูจะเห็นเลยนะว่าไอ้ปัญหาของแมนยูเนี่ยไอ้ลูก set piece นี่ก็โดนกันจังเลยนะแล้วมันไม่ได้โดนแบบเออลูกนี้เขาทำได้ดีเราต้องยอมมันไม่ใช่ไงถ้าเป็นอย่างนั้นจะเข้าใจได้นะครับแต่มันโดนแบบว่าอ้าว ไม่ mark เหรอนะครับอันนี้คืองงมากเลยนะครับคือจังหวะแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับแนวรับระดับชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคือผู้ชั้นนำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวทีมอื่นต้องบอกว่ามันไม่ชั้นนำแล้วนะมันอยู่อันดับกลางท้ายแล้วนะนะฮะแต่ว่าถ้าคุณจะเป็นชั้นนำแล้วกันมันไม่ควรมีนะครับซ้ายขวาเออทางด้านหลังเนี่ยทั้งตัวซ้ายทั้งตัวขวามันว่างแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเอารถทัวร์มาจอดได้เลยครับว่างมากนะครับอันเนี้ยทางผู้บรรยายของแมนยูเองเป็นช่องแมนยูเองก็บอกว่าโอ้อันนี้อันตรายต้องแก้ไขนะครับเพราะว่ามันมีสิบคนสิบคนเก้าคนไปมุงอยู่เสาแรกหมดนะครับอันนี้คือปัญหาที่แมนยูต้องแก้นะ ไปอยู่เสาแรกกันหมดแล้วเสาสองไม่มีใครดูเหรอก็คือมองแต่บอลไม่มีใครมองคนเลยอันนี้ต้องบอกว่าโดนเลยครับพลาดทีเดียวทีแรกโดนทันทีนะครับแล้วก็คนที่ยิงนี่น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นทางด้านของไซมอนนะครับก็ยิงเข้าไปครับไซมอนโอ้โหแบบไม่ต้องขยับเลยบายินดียิงดีด้วยนะครับเขาก็นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คือดูหลายๆมุมเนี่ยแปรจังหวะเดียวไม่ต้องจับเลยนี่ยากนะคือแบบ volley คล้ายๆแบบ half volley เออนะครับคือแบบบอลตกปุ๊บแล้วแกแปรยัดสวนเข้าไปเลยสวยครับสวยลูกนี้สวยเลยนะครับแต่แมนยูก็นั่นแหละฮะตามนั้นโดน หนึ่งศูนย์ แต่ทรงบอลยังดีอยู่นะพยายามวิ่งไล่แต่ว่าเกมนี้ถ้าให้ผมจะชื่นชมนักเตะแมนยูสักคนหนึ่งแล้วกันนะคือที่เรียกได้ว่าเฮ้ยน่าสนใจประทับใจว่าเล่นได้ค่อนข้างดีเนี่ยผมว่าน่าจะให้เอ็มบวยโมทำไมถึงให้เอ็มบวยโมเพราะว่าเอ็มบวยโมเขาสามารถมองเห็นทั้งซ้ายมองเห็นทั้งขวาวิธีการเล่นของเขาเนี่ยสามารถที่จะเปิดกว้างนะครับมีเทคนิคเยอะแต่ว่าสภาพร่างกายมันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักขนาดนั้นนะครับจังหวะจ่ายเนี่ยออกริมเส้นเขาจะชอบถ่างตัวออกมาด้านขวาจ่ายเข้าในมีขวาให้เลือกนะฮะทำได้หมดนะครับหลังจากนั้นครับแมนยูก็มาตามตีเสมอแป๊บเดียวฮะนาทีที่ ยี่สิบ กว่าเท่านั้นเองนะครับแมนยูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้สำเร็จนะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองคือจังหวะนี้ถ้าให้พูดตามตรงที่บรูโน่เขาเปิดมาผมว่าน่าจะฟาวอยู่แล้วอะนะคิดว่านะคิดว่าเพราะว่ามันไม่มี วี เอ อาร์ ไงแต่ว่าพอมันไม่มีก็ไม่ฟาวไงไม่มีก็คือไม่ฟาวนะฮะก็ก็ตามนั้นเลยยกผลประโยชน์ให้จำเลยแต่ว่ามันมีจังหวะชุลมุนเยอะจะฟาวหรือไม่ฟาวไม่รู้นะครับแต่มันมีจังหวะ สัมผัสกันแน่นอนนะครับถ้ามี วี อาร์ เนี่ยมันจะได้เช็คไงจะได้เคลียร์แต่ว่าตรงนี้ไม่มีเราก็อุ่นเครื่องเฉยๆไม่เป็นไรนะครับอ่ะตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกครับว่าเอ็มเบโมเนี่ยมันจังหวะมันดีมากคือแมนยูต้องการผู้นำเกมรุกนะครับนั่นคือเอ็มเบโมคือมันนำพาหาจังหวะมันสร้างโอกาสอะคือถ้าเมื่อก่อนอะแมนยูริมเส้นอะพลิกมาออกข้างอย่างเดียวใช่ไหมออกข้างข้างแต่อันนี้มันมีตัดในมันมีล้วงเข้าไปมันมีฉีกออกขวามันรอจังหวะเพื่อนเติมคือมันมีวิธีการมันมีจังหวะในการเล่นที่ทำให้ความการโจมตีของแมนยูหลากหลายขึ้นแล้วกันนะฮะเขามีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความสามารถด้วยนั่นนะฮะแล้วลูกเปิดก็ยังดีอีกคือเนี่ยหลายจังหวะที่เอ็มเบโมทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมว่าใช้ได้มากๆเลยแล้วก็ลูกโจมตีกลางอากาศเราได้เห็นบ่อยนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโถมมามงอะไรอย่างเงี้ยนะปีนี้อาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้เพราะเห็นประมาณ ห้าหก ลูกอยู่อะเอ็มเบโมเปิดมงบรูโน่เปิดมงนะครับแม็กควายมงแม็กควายยิงด้วยเอ้าช่วงท้ายนะครับจน เด เค อาร์ นี่ถึงกับส่ายหน้าเลยบอกว่าเฮ้ยมาบ่อยเกินไปแล้วเนี่ยนะครับเออแต่ว่าเกมนี้ในช่วงครึ่งเวลาแรกกับครึ่งเวลาหลังนี่พอหลังจาก หนึ่งหนึ่ง ผมว่ามันเป็นเกมที่ปราณีประนอมกันมากๆมันจะมีจังหวะบ้างแหละนะครับในการเข้าทำแต่ผมว่ามันไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้นมันก็จะเป็นแค่ภาพรวมว่าอ่ะโอเคประมาณนี้นะรู้ทรงกันและวิธีการเล่นแต่ผมว่าหนึ่งอย่างเลยที่มันดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือวิธีการเล่นเขามีการ press เร็วเขามีการเติมเกมเร็วนะครับเขามีตัวทีเด็ดมาผมว่าถ้าพรีเมียร์ลีกอ่ะมันปื๊ดทีเดียวเข้าปุ๊บมันเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจผมว่าไม่แย่ปีนี้แมนยูไม่แย่เสริมขนาดนี้ไม่มีคำว่าแย่แล้วฮะมีแต่ว่าดีมากหรือดีน้อยนะครับตามคำความคาดหวังหรือไม่เท่านั้นเองนะครับอ่ะและก็มาถึงช่วงยิงจุดโทษนะครับแมนยูครับยิงเข้าทุกคนครับโอ้โหโคตรโหดโคตรเดือดสุดท้ายครับเป็นไมนูที่ยิงเข้าไปได้ครับแบบเดือดๆเลยนะครับส่วนฟิออเรนติน่าเนี่ยพลาดแค่คนเดียวคนสุดท้ายแพ้เลยนะครับก็เป็นอันว่าแมนยูเนี่ยสองแชมป์นะเออนะครับแชมป์อุ่นเครื่องที่ pre-season ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็มาแชมป์สแนปดราก้อนที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตอนเปิดต้นฤดูกาลแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเจอกับอาร์เซนอลครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจสุขสกินขจัดรังแคผมร่วงน้อยลงสองเท่ากดได้ในตะกร้าเลยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ